สวัสดีครับค่ำคืนนี้มาพบกับ การสูบน้ำที่บ่ใช้น้ำมันเบนซิน เป็นหยังคือว่าการสูบน้ำบ่ใช้น้ำมันเบนซินครับ ก็คือว่าบ่ใช้น้ำมันเบนซินนั่นล่ะใช้ พลังงานจากถ่านไม้แทนนะครับคือการใช้พลังงานจากถ่านไม้คือการนำไม้เข้าไปอบครับประมาณ1,000กว่าองศาครับจะได้เป็นถ่านบริสุทธิ์ขึ้นมาก็มาทุบครับ มาทุบลงถังตัวนี้ครับ ตัวนี้ถังตัวนี้มันมีชื่อว่าไอ้ถังเป็นตัวถังเผาไหม้ครับใส่ถ่านลงไป 2-3 กิโลแล้วแต่ครับ ถ้าจุดตัวนี้ครับเห็นบ่แดงๆนี่ จุด ตัวแดงๆนี่ ตัวนี้จะมีความร้อนสูงครับความร้อนสูง มันก็จะเกิดเป็นไอหรือว่าก๊าซ CO ครับ มันก็สิส่ง ผ่านท่อเหล็กตัวนี้ครับลง มาหา ชุดดำๆนี่ชุดดำๆบ่ต้องตกใจเลยครับมันเป็นชุดพัก หรือว่าชุดกรองไอครับ ให้มันมีความสะอาดครับแล้วก็ส่งผ่านท่อน้ำทิ้งหรือว่า ท่อลำเลียงครับ เข้า สุดระบบ ID ของเครื่องยนต์ครับคาบูถอดออกเรียบร้อยครับคาบูแต่ว่าถังน้ำมันบ่ได้ถอดครับเอาไว้ให้มันงามๆ ครับ ตัวนี้ ตอนนี้กำลัง เทสกับ การสูบน้ำกับปั๊มดับเพลิงหรือว่าปั๊มแรงดันครับจะเอาไปยิงสปริงเกอร์ ครับ จะไปยิงสปริงเกอร์ ตัวนี้ ใส่งานจริงครับอัตราเร่ง ถามว่าอัตราเร่งมันเร่งได้บ่อัตราเร่งก็เหมือนน้ำมันเบนซินก็เหมือนเฮาบิดรถธรรมดานี่แหละครับมันก็อัตราเร่งแล้วแต่เฮาสิเร่งค่อยเร่งเร่งแรงเฮาเร่งแรงการกินเชื้อเพลิงการกินไอของก๊าซนั่นมันก็จะหมดเร็วแหน่เฮาก็เร่งตามอัตรารอบของเครื่องครับเฮาก็เบิ่ง น้ำที่ได้ครับ ก็อยู่ประมาณนี้ รอบมันนิ่งก็บ่ได้เร่งแรงครับก็เร่งไปเรื่อยๆ ประมาณ ตอนนี้มันเสียงดังอยู่ครับเดี๋ยวจะลดเสียงดังให้มันเสียงดังเหมือนรถเก๋งเลยครับ ตัวนี้แต่ตอนนี้มันเสียงดังรบกวนหูเจ้าของอยู่ครับ เดี๋ยวจะเฮ็ดชุดเก็บเสียงให้มันดังดังนุ่มๆครับแบบบ่มีเสียงครับ ในอนาคตจะเป็น ระบบใหม่ครับจะลงให้ระบบให้ 100% ครับ ครับ ตัวนี้จะไปติดตั้ง ที่ฟาร์มหญ้าสดสาขา2ครับ ตัวนี้ ติดตั้งระบบ ยิงสปริงเกอร์ครับตัวนี้ครับ3หัวเลือกเอาครับตัวนี้ ครับ น้ำที่ได้ครับก็แล้วแต่เราจะเร่งเครื่องนะครับน้ำที่ได้ ตัวนี้เป็นปั๊มแรงดันครับบ่แม่นเหมือนปั๊มหอยโข่งปั๊มหอยโข่ง มันจะให้แค่น้ำเยอะครับมันบ่สามารถยิงสปริงเกอร์ครับ ตัวนี้มันปั๊มเป็นปั๊มแรงดันครับการออกของน้ำมันจะเป็นวงกลมครับวงกลมออก วงกลมออกพุ่งกระจายออกมาครับตัวนี้คือปั๊มแรงดัน เขาเรียกว่า หรือว่าปั๊มดับเพลิง ครับก็แล้วแต่เราสิใส่ครับมันมีอยู่3หัว3ชุด2นิ้วนิ้วครึ่งนิ้วหนึ่งครับ นี่ครับมันก็สูบได้ตามปกติครับ ผมคิดว่า เกษตรกรทุกคน น่านำเอาระบบนี้ไปใช้ครับ บ่ต้องไปว่าประหยัดพลังงานนะครับเพื่อให้ต้นทุนเจ้าของมันต่ำครับ การทำเกษตรมันจะได้ง่าย เรื่องน้ำสูบขึ้นจากใต้ดินมันก็จะง่ายลดค่าไฟฟ้าลดค่าน้ำมันครับ อันนี้เราถ่านกระสอบหนึ่งถ่านกระสอบหนึ่งก็ใช้จนเหยาครับสูบน้ำได้ โอ้บักหลายหนึ่งครับตัวนี้ ตัวนี้ครับ ชุดดักนี่พัฒนาใหม่ครับให้มีเล็ก ให้มันเล็กกระทัดรัด สามารถเคลื่อนย้ายได้ ครับ ปลูกต้นไม้ไว้หลายๆครับเอาไว้ เผาถ่านดีกว่าเผาถิ่มครับ เผาถ่านมาเป็นพลังงานพลังงานแล้วเอามาทำเกษตรให้มันได้เงิน ครับมันก็ต้องเป็นคิดเนี่ยดีกว่าเอาไป เผาถิ่มเผาป่าครับ หมากไม้หมากตอกก็สามารถมาเป็นก๊าซได้ครับตัวนี้ ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ